เวลาหาเห็ดมันแลนนะบ่
บ้านเราเที่ยว ไปมือได้มือ
สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ มีไทยแขกมาหาเด้อค่ะ เด้อสำหรับคลิปนี้โอ้ตาเพ็งสายเลาะกับยายอาด
จ้า คนมาเปลี่ยนเลย
สวัสดีครับ
ทุกคน
ขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาขายของเฮือของมาฝากเนาะค่ะนี่
อันนี้เด้อ
เอาของมาฝาก
มาผัก
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ตาเพ็งสายรอเนี่ยเด้อค่ะอู้ยผักลาวงามงามสาวเจยว่าสิไปรอหา
เออเจ้าเจ้าขนาดบ่ได้ไป พักเรางามเนาะ
หายหน้าหายตาไปนั่นพี่น้อง
เออมันจะไปถอนมันอยู่
อืม แม่นเราพวมกลับมาได้จักมือ
เออเป็นกำลังใจให้เล่าในเด้อค่ะเราปล่อยนั่น
ให้ตาเพ็งสายรอแน่แม่นว่าสาวเจยว่ามีหยังก็ถ่ายคลิปพาสวนพาหยังจังซี่ก็ถ่ายเลย
เบิ่งเล่าแน่
ลงไปเลยตาเพ็งบ่ต้องอันนี้เลย
เบิ่งคลิปเก่าๆเล่าก็ได้เบิ่งคลิปเก่าๆเล่าก็ได้
คันเฮาไปหาของเออ เฮาไปหาของซื้อของเก่าจังซี่ลงได้เบิดบ่ต้องอันนี้บ่ต้องเกรงใจ <laughs> ลงได้เบิดลงได้เบิดจ้าเบิ่งติล่ะเบิ่งผักล่ะฝีมือ
เห็นบ่
อืม
เยอะแยะ
ปาดบักถั่วงามงามกำละจักบาทเดี๋ยวสิอุดหนุนเดี๋ยวสิอุดหนุนค่ะ
เออ กำละสิบจ้า
ถึงสิฝากได้ก็สิอุดหนุนซอย
สิค่ะ
เออ
เบิ่งติล่ะกำ
กำ
นั่นเด้อ
ละสิบเบิ่งติล่ะ
ละสิบ
นั่นเด้อบักแต้ง
แม่น
เออบักแตง
บักแตงถุงละจักบาทเนาะนี่เนาะ
อันนี้เขาเอิ้น
กวางตุ้งฮ่องเต้
เอามาฝาก
ห้องตี
เอามาฝากค่ะ
อุ้ย
เอามาฝาก
บ่ได้เด้อค่าน้ำค่าในเด้นี่บ่ได้บ่ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆปาดอันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้คือผักอีหยังนี่
กวางตุ้ง
ของเต้
ป
ห้องเตวะนี่
ฮ่องเต้
าด
อุ้ยมันเป็นห้องเตอยู่ตีนี่
งามงามงาม
แม่นๆเขากิน
เขากินแบบไหน
ก็ทอได้ได
ต้องคิดแบบกิน
เขาขันบ่
บ่ใส่ปากแล้วก็ยำ
บ่ลวก
เออ
ลวก ลวกแล้วก็ใส่กับ
เขาขันบ่เขาเป็น
เอาเอา
ไอ้
จับสาย
สำหรับคนเขียวโวนะต้มไปเปื่อย
แม่น <laughs>
เจ้าเจ้า
ต้มจับชายแซ่บ
นะเออ
แม่น บ่สาวเจ้ยมักลวกแล้วก็
แซ่บ
ลวกต้ม
เอามาผัดน้ำมันหอย
เออ
ว่าซั่นก็ลวกแล้วก็มาผัดใส่ปลากระป๋องก็ได้แล้วก็เฮ็ดอิหยังอีกน้อแล้วก็
ใส่ปลาจังเลย
ลวกแล้วก็
หนึ่ง
อ่ามาใส่กับมาม่าต้มถ้าไปเบิ่งเด้อในคลิปผู้ใดเฮ็ดอันนี้เป็นตากินลวกทั้งต้นแม่น
อุใส่ปลาดุกแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ โตบักยาเอ้ยต้นเราบักยางใหญ่ๆปกติสาวเจ้ยปลูกนี่ต้นน้อยๆหนึ่งนี่บักยางงามของลาวเติบอยู่ เห็นน้ำหมักน้ำดีของตาเพ็งสายรออยู่ น้ำหมักปลานิลพู้นแหล้ว
โอ่งหนึ่ง
โอ่งหนึ่งว่าสิขออยู่ขวดหนึ่ง
ไปจอกันเลย
ขอหน่อยเด้อ
ไปจอกันเลย
เขามาจะได้เอามาโหดแล้วนะ
นะ แม่น
นี่เด็กกันยำที่หลานนี่แหละคือน้ำมักตะเพ่งมักไว้
ผสม ผสมน้ำผสมน้ำซีด
เออ
ผสมน้ำซีด
เออ
ผสมน้ำสี
ทุกอย่างมีแต่น้ำหมักฉีด
ใส่
ล้วน
เทือละแก้วกิน
นี่
กรอบกรอบ
น้ำเท่านั้น
อืมนี่
ของปลูกเองทำเองและกินเอง
แม่น
อ่ะ
แต่งามๆเลย
ไม่มีสารพิษ
มันมีสารพิษ
ถึงมาไปฮอดจุลินทรีย์
นะ
จุลินทรีย์ต่างหากจุลินทรีย์ไข่
เออ
กินได้เลย
กรอบแห้ง
เขาเจยใส่แต่
ขอแห้งนะมันเหี่ยวเด้อพี่น้อง
หยังผงชูรส
ก็ขี่รถมามันก็เหี่ยววันเนาะมันบ่เหี่ยวเดี๋ยว
สุรส
อืม
มัน
สุรสน้ำปลาร้าแล้วก็ไข่กะปิ
แข็งนั่นนี่อยู่
นะ
แล้วก็เฮ็ดไว้น้ำจุลินทรีย์
น้ำจุลินทรีย์นะอืมโอ้ยหกๆแน่อะไรอะไรนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เออ ใส่
อืมเก็บตกเรามาพะ
สามอย่างสี่อย่าง
เรามาเราบ่ได้โทรนัดหมายเรามาเรื่อยๆ
มาเรื่อย
<laughs> เขาเจอก็บ่ได้เมียนซ้ำคนกันเองค่ะพี่น้อง
มาเรื่อยๆคือรถขายโอ่งเลยพี่น้อง
อืม